เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม ที่มาตาม แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนอุดร หัวตะทรงมาให้เนาะพี่น้องเนาะแต่กี้ก็เคยทายถ้ำอยู่วัดปู40กระโดดมาแล้วเป็นปีแล้วเนาะพี่น้อง ที่บ่ได้ลงเพิ่นก็หัวตะทรงมาให้ งวดวันที่16สิงหา2566กลับมาเบิ่งไปน้ำกันพี่น้อง ว่าเพิ่นสิให้มาอันใด ให้มา บนอย่างเดียวตัวนี้ โอ้เรียกเพิ่นหน่อยคู่เนาะพี่น้อง เรียกบ่หลายคู่หลายหาง16สิงหา2566เซียนอุดร เซียนอุดรพารวยตัวนี้ ของเซียนอุดร เซียนอุดรพารวย บน บนวิ่ง7บนวิ่ง7 ส่วนจับคู่ บน สูตร2 07 57 07 57เลข2คู่เพิ่นบ่มีตัวเน้นให้ได้พี่น้องเลข2คู่ แต่เพิ่นก็มีเลข3ตัว เลข3ตัวที่มี4คู่8 0 7 8 5 7 9 0 7
เฮ็ดแล้วมาให้กินยา
9 5 7เลข3ตัวเพิ่นให้4คู่4หาง8กับ9หลักร้อย มีแต่8กับ9หลักร้อย หลักก็บ่มีตัวเน้น บ่มีตัวเน้นบ่มีคู่เน้นคู่เด่น บ่มี ส่วนเลข2ตัวก็มี2คู่07 57ส่วนวิ่งบนก็วิ่ง7 ก็จะลืมไปกลับนำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้บอกมาว่าตรงๆหรือว่าไปกลับเขาก็ต้องกลับตัวนำ เลข2คู่2หาง ส่วนเลข3ตัวกับ807 907 857 957 8กับ9เป็นหลักร้อยพี่น้อง8กับ9เป็นหลักร้อย พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม ขอบคุณเซียนอุดรหลายๆ ที่เพิ่น ที่ส่งมาให้ ส่งแนวทางมาให้ ของเพิ่นก็มีงวด ที่แล้ว พี่น้องเบิ่งไปนำกันอันนี้คืองวดที่แล้ว ของเซียนอุดร บนให้วิ่งหา จับคู่ก็มี หา3ตัวเดียว อันนี้แอดกับบ่รู้นะพี่น้องได้เบิ่งตามนี่แหละ เพิ่นส่งมาให้ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือหลักฐานของเก่างวดวันที่31กรกฎาคม2566เนี่ย เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง หรือเลขออกแล้วมาเขียนเอาแอดกับบ่รู้ได้พี่น้องเด้อเพิ่นส่งมาก็เอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งตามนี้ หรือเลขออกแล้วมาเขียนเอากับบ่รู้นำเด้อ คือเข้าคักแต่3ตัวตรงเนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งงวดนี้เพิ่นที่เพิ่นส่งมาให้ที่แอดลงมานี่ล่ะที่แอดเขียนลงนี่ล่ะ ที่แอดเขียนลง อันนี้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ก็มาเบิ่ง หลัก ที่เพิ่นที่เซียนอุดรส่งมาให้เนี่ย อันนี้เซียนอุดรมันส่งมาให้ บนวิ่ง7เอา บนวิ่ง7จับคู่กับ07 57ส่วนเลข3ตัวกับ807 907 857 957เซียนอุดรพารวยมีประทับตาพร้อมเนาะพี่น้องมีประทับตาอุดรธานีพร้อม สูตรเปิดเขียนวางใดสูตร2บนว่าซั่น บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องบนอย่างเดียว ก็อย่าลืมไปกลับน้ำเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้บอกมา เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพาน ถ้าชอบตัวไหนรักตัวใดก็ไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ วันที่16สิงหาคม2566ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม